มาค่ะ ตอนนี้คือดราม่าหนักมากที่พี่เฟิร์นเห็นนะคะ ก็อยากจะมาออกมาพูดหน่อยไม่ได้เข้าข้างใครหรืออะไร แต่ว่าในฐานะคนหนึ่งที่ทำการตลาดแบบอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็คือ อ่าดราม่าเจนนี่นะคะ ขายของกับเจนนี่ เจ๋ง อ่า มีคนออกมาทำคลิปแบบประมาณว่าขายของกับเจนนี่เจ๋ง พี่เฟิร์นจะบอกนะคะว่า อ่า พี่เฟิร์นก็ไปขายของกับน้องเจนนี่มาเหมือนกันนะคะ ไปขายของกับเจนนี่ตั้งแต่ก่อนใครเลย ก่อนใครเลย เป็นคนแรกเลยด้วยซ้ำที่ได้ปักตะกร้านะคะ แล้วก็พี่เฟิร์นมองว่าเทศกาลเจนนี่ทำให้หลายๆคนที่มีสินค้าและไม่เคยเปิดการตลาดเลย ไม่เคยทำการตลาดเลยนู่นนี่นั่น ทำให้คนเห็นและได้รู้ว่าสินค้าเรามีอยู่ในโลก มีอยู่ในโลกออนไลน์ มีอยู่ในประเทศแห่งนี้ บางคนได้เปิดตัวสินค้าเลยหรืออะไรยังไง แต่ออเดอร์อะ พี่เฟิร์นอยากบอกอย่างนี้นะคะทุกคน บางคนที่เขาปัง บางคนที่เขาได้ออเดอร์เป็นแสนเป็นล้าน เพราะว่าสินค้ามัน mass สินค้ามันมีการตลาดอยู่แล้ว สินค้าคนรู้จักอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะ กับการที่คนรู้จักอยู่แล้ว แล้วสินค้า mass ด้วยราคาดีด้วยอย่างเงี้ย คนคนนั้นก็ขายได้ แต่ถ้าสินค้าของเรา คนไม่รู้จักเลยหรืออะไรเลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้ตามที่เราคาดเราหวัง แต่การทำการตลาด แต่การทำการตลาดนั้น ทุกคนคะสำหรับพี่เฟิร์นเนี่ย บางทีทำการตลาดแพงกว่าไปเจนนี่อีก พี่เฟิร์นก็ไม่ได้ได้ออเดอร์หรืออะไรนะ แต่ในสิ่งที่พี่เฟิร์นได้ก็คือ engage ได้คนรู้จัก ได้คนเห็น เขาถึงเรียกว่าการตลาด อันนี้เขาเรียกว่าการตลาดค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราหวังไปแล้วคุ้ม หวังไปแล้วได้ หวังไปแล้วปังอย่างเงี้ย พี่เฟิร์นว่าคิดก่อนที่จะไปดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องออกมานั่งดราม่าว่ากันแบบบางทีอะสงสารเจนนี่นะ ที่มีดราม่าเกิดขึ้นทุกวันในความไม่เข้าใจของลูกค้าที่ไปจ้าง อย่างพวกพี่เฟิร์นเนี่ยไม่ได้สนเรื่องออเดอร์อยู่แล้ว สนเรื่อง engage สนเรื่องการตลาด เพราะว่าสินค้าของเราคือเราทำการตลาดเพื่อให้คนได้รู้จัก เพื่อให้คนได้เห็น เพื่อทำให้คนได้รู้ว่ามีสินค้าตัวนี้อยู่บนโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นการที่จะไปทำการตลาดเนี่ย ต้องรู้จักคำว่าทำการตลาดก่อน ไม่ใช่เข้าไปเพื่อ ฉันไปฉันต้องรวยฉันไปของต้องหมดสต็อกฉันไปฉันต้องปังอันนั้นคิดผิดนะคะสำหรับพี่เฟิร์นมองว่าคิดผิดแต่ถ้าใครจะมองมุมกลับกันว่าเอ้าทำไมคนนั้นไปแล้วได้คนนี้ไปแล้วได้ทำไมฉันไปแล้วฉันจะไม่ได้ทุกคนต้องเข้าใจว่า อ่ะสินค้าบางตัวมัน mass สินค้าบางตัวมันถูกสินค้าบางตัวคนรู้จักอยู่แล้วและอยากซื้ออยู่แล้ว เขาทำการตลาดไว้ดีแล้วแต่บางตัวของเราอ่ะเราไม่เคยทำการตลาดเลยเราเพิ่งมาทำที่เจนนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเงินที่เราจ่ายไปมันคือค่าการตลาดนะคะแต่ถ้าอยากจ้างขายของเงี้ยมีนะคนที่เขารับไลฟ์แบบ สำหรับ ขายของเลยไลฟ์ขายของเลยอันเนี้ยมาอธิบายให้ฟังนะคะในมุมมองของคนทำการตลาด ในมุมมองของคนทำการตลาดดังนั้น งดดราม่าไม่ต้องมาดราม่ากับพี่เฟิร์นนะคะอันนี้มุมมองของพี่เฟิร์นล่าสุดพี่เฟิร์นไปขายน้ำยาซักผ้ากับครีมนะคะพี่เฟิร์นต้องบอกเลยว่า พี่เฟิร์นขาดทุนไป สิบกว่าล้านสิบกว่าล้านค่ะแต่ ฟังให้จบนะคะ การขาดทุนของพี่เฟิร์นไม่ได้เกี่ยวกับน้องเจนนี่เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเป็นการที่เราไม่ได้เตรียม ว่าหลังบ้านเราอ่ะจะใส่ออเดอร์เกิน หลังบ้านเราใส่ออเดอร์เกินใส่ไว้เป็นแสนบ้าน ของมีสองหมื่นบ้านเงี้ยไปใส่แสนบ้านนะคะ อ่ะแต่เราก็รับผิดชอบลูกค้ารับผิดชอบเจนนี่เราจ่ายตามที่น้องคิดมาและเราก็ ยกเลิก ตะกร้าลูกค้าเองเพราะว่าเราส่งไม่ทันนั่นเองนะคะอันเนี้ยคือความผิดของเราเราก็ไม่ได้ออกมานั่งพูดว่าเฮ้ยเธอฉันขาดทุนเท่านั้นเท่านี้เธอต้องลดให้ฉันไหมไม่มันคือการทำการตลาดคนได้เห็นน้ำยาซักผ้า อี เอ็ม เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวต้นเหตุคนได้เห็นน้ำยาซักผ้าเนี่ยตัวเนี้ย นะคะพี่เพิ่นเอาไปขายแค่สิบเก้าบาทคนได้เห็นเซรั่มตัวเนี้ยพี่เพิ่นเอาไปขายแค่เจ็ดสิบเก้าบาทมันคือการเปิดการมองเห็นมันคือการเปิดตลาดให้เราเพราะว่าตอนเนี้ยถามว่าสิ่งที่พี่เฟิร์นขาดทุนไปสิบกว่าล้านเนี่ยพี่เฟิร์นคุ้มไหมคุ้มคุ้มมากและชอบมากเลยไปอีกก็ได้ค่ะเนี่ย คนได้รู้จักตัวนี้แต่ก็คนก็ ด่าเยอะเหมือนกันว่า ไม่ส่งของไม่ส่งของทุกคนค่ะพี่เฟิร์นต้องขอโทษไม่ใช่ไม่ส่งของ แต่มันคือความผิดที่เราไม่ได้คุยกับหลังบ้านเราไม่คิดว่าสินค้าจะ mass ขนาดนั้นตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้านะคะดังนั้นสินค้ามัน mass มากๆ mass อยู่แล้วและที่สำคัญเราขายสิบเก้าบาทมันต้องได้เป็นแสนบ้านอยู่แล้วอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างสินค้าที่ mass อ่ะตัวเนี้ยเซรั่มราคาจากห้าร้อยเก้าสิบเราลดเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะมันก็ mass ดังนั้นอ่ะมันจะได้เป็นแสนบ้านมันไม่แปลกนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยเรามาเข้าใจใหม่นะคะ เรื่องการทำการตลาด อันเนี้ยพี่เฟิร์นอยากอธิบายให้ฟังเฉยๆบางคนไปสร้างประเด็นเป็นดราม่าเพื่อขายของอันนั้นพี่เฟิร์นมองว่ามันไม่แฟร์สำหรับเจนนี่นะคะ ไม่ได้ออกมาปกป้องเจนนี่ ไม่ได้ออกมาปกป้องใครแต่ออกมาพูดแบบ เห็นแล้วมันรู้สึกว่าไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ ดังนั้นเข้าใจใหม่นะคะ ถ้ายังไงก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วย